ขั้นตอนแรกของการฝึกเย็บผ้านะคะ จูนเคยครั้งหนึ่งค่ะ มีนักเรียนมาสมัครเรียน แกไม่เคยไม่เคยใช้งานจักรเลยค่ะ แต่ว่าก็ชอบการชอบทำงานการฝีมือ ปัก cross stitch หรือว่าทำเสื้อผ้าตุ๊กตาที่ใช้มือนะคะ จูนก็ พอเข้ามาก็อ่ะอยากเรียนใช่ไหมคะ ก็ให้เขาตัดผ้าให้เขาสองเส้นค่ะตะกี้เราเรามีคลิปที่ตัดผ้าเป็นเส้นตรงแล้วนะคะ ก็ตัดผ้าให้เขาสองเส้น แล้วก็ให้เขาอะค่ะ ผ้าถูกกับผ้าถูก ผ้าถูกกับผ้าถูกชนกัน ขอบผ้ากับขอบผ้าเสมอกัน ขอบตีนผีอยู่ขอบผ้า เย็บ ให้นิ่งเสมอตลอดแนวนะคะ คือจริงๆหลักมีอยู่สี่ข้อ ก็คือ ขอบผ้าผ้าถูกกับผ้าถูกชนกัน ขอบผ้าเสมอขอบผ้า ขอบตีนผีอยู่ขอบผ้า เย็บให้ได้เส้นตรงเป็นแนวขนานกันตลอดค่ะค่ะจูนก็ให้โจทย์เขาไปแบบนี้ค่ะปรากฏว่าเขาทำได้เลยค่ะ เพราะว่าคือเขามาด้วยความรู้สึกเขาอยากเรียนนะคะ ก็จากนั้นมาเนี่ยเขาฝึกเย็บเส้นตรงนะคะ แล้วก็ขั้นถัดไปอะค่ะ ก็คือจะเป็น ขั้นของการ เราเย็บเส้นตรงแล้วเราต้องได้มุมฉากนะคะ ก็เป็นพื้นฐานของการต่อผ้าที่ทำให้เวลาที่ขั้นถัดไปอะค่ะ อีกหน่อยมันจะไม่ใช่ฉาก เก้าสิบ ละ มันจะเป็น สี่สิบห้า สามสิบ หกสิบ องศานะคะ ก็ทำให้การเรียนในขั้นถัดๆไปหรือการเย็บขั้นถัดไปมันง่ายขึ้น แล้วก็สนุกค่ะ ก็คือจริงๆใช้หลักการของการเรียน วาด drawing นะคะ ก็คือครูเนี่ยให้เราเอากระดาษเปล่าๆเลยค่ะ แล้วขีดเส้นตรง เส้นตรง by hand ด้วยมือเลยค่ะ ตรงๆไม่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เหมือนกันค่ะ แล้วก็ หลักสูตรที่จูนเย็บผ้าจะไม่ได้ใช้เข็มหมุดนะคะ เราจะใช้ลักษณะเป็นการตัดผ้าให้เท่าขนาดตามสูตรนะคะ แล้วก็ เย็บด้วยตีนผีหนึ่งสี่ ก็จะได้ขนาดสำเร็จที่เราต้องการ อันนี้คือเราตัดก่อนเย็บนะคะ เดี๋ยวถัดถัดไปมันจะมีขั้นถัดไปว่า แล้วเย็บก่อนตัดบางเทคนิคจะเป็นการเย็บก่อนตัดเราทำยังไงนะคะ วันนี้เเรามาฝึกเย็บในเรื่องของเย็บเส้นตรงก่อนนะคะ ในคลาสแรกเลย จูนเลือกผ้ามาหกชิ้นค่ะ หกสีไล่สีนะคะ ก็คือใช้หลักของเอ่อสี ทฤษฎีสีมีการผลักและดันก็คือเข้มอ่อนก็คือทำให้เรารู้สึกสนุกสนานชิ้นงานก็จะมีมิตินะคะรู้สึกมีความเคลื่อนไหวตัดมาหกเส้นค่ะขนาดสองนิ้วครึ่งเพื่อนๆอยากจะตัดสองนิ้วนิ้วครึ่งได้หมดนะคะแต่อันนี้เพื่อให้ง่ายต่อการฝึกเบื้องต้นนะคะเราก็ตัดสองนิ้วครึ่งจูนก็เลือกจากในนี้ค่ะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชิ้นนะคะก็ต้นกับปลายไม่ได้ใช้ก็อาจจะไว้สำหรับต่อในบล็อกถัดๆไปได้นะคะ คราวนี้ให้เราหยิบเป็นคู่ๆค่ะเวลาที่จูนตัดผ้าเรียงผ้าแล้วเนี่ยค่ะจะเรียงสีตามที่เราต้องการต่อคือต่อออกมาแล้วอยากให้ได้เป็นเส้นตรงค่ะเป็นเส้นตรงๆเป็นแผงออกมาทั้งหมดหก หกสีเรียงกันแบบนี้ นะคะก็เอาผ้าเรียงไว้เป็น ระเบียบตามสีนี้เลยค่ะเวลาทำงานก็ง่ายค่ะเราจะทำหลักคือเย็บเป็นคู่คู่แล้วก็ไปรีดแล้วก็เอาคู่มารีดกันเอามาเย็บด้วยกันนะคะจะทำงานเป็นคู่ อ่าฮะเราเอาคู่แรกค่ะข้อที่หนึ่งผ้าถูกกับผ้าถูกชนกันนะคะ ขอบผ้ากับขอบผ้าเสมอกัน ผ้าถูกกับผ้าถูก ชนกันขอบผ้ากับขอบผ้าเสมอกันนะคะจะสังเกตว่าขอบผ้าเสมอกันหมดเลยนะคะทั้งสองด้านเพราะเราตัดสองนิ้วครึ่ง แล้วก็ ขอบตีนผีค่ะอยู่ขอบผ้า ขอบตีนผีอยู่ขอบผ้านะคะ ให้เราดู ให้เราเย็บตั้งแต่ข้างนอกเลยค่ะขอบตีนผีอยู่ขอบผ้า แล้วก็เย็บให้ได้หนึ่งสี่ตลอดแนวขนานนะคะ เนี่ยค่ะขอบตีนผีอยู่ขอบผ้า เราทวนใหม่นะคะผ้าถูกชนผ้าถูก ขอบผ้า กับขอบผ้าเสมอกันขอบตีนผีอยู่ขอบผ้าเย็บให้ได้หนึ่งสี่ตลอดแนวแบบนี้ค่ะ การจับนะคะการจับผ้าสองชิ้นจะใช้นิ้วแบบนี้ค่ะสอด ลองดูนะคะลองดูเทคนิคนี้ก่อนแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบวิธีไปปรับใช้ของตัวเองได้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น วิธีที่ทำให้ผ้าสองชิ้นประกบกันง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆเย็บค่ะ ยาวตลอดนะคะขอบผ้าขอบผ้าเสมอกันเห็นไหมคะ ขอบตีนผียังคงชิดขอบนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะเวลาที่หยุดเข็มเขาจะปักค่ะ อันนี้ให้เราไปเซตที่จักรของเราว่าเอ่อเวลาหยุดเย็บแล้วเข็มปักอยู่นะไม่ลอยนะคะ ไม่ลอยหมายความว่าเขาเย็บแล้ว เขาไม่ได้เข็มไม่ได้อย่างนี้ลอยอยู่ข้างบน มันทำให้ชิ้นงานมันเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเซตจักรนะคะ ให้ เวลาเย็บแล้ว เข็มปักเมื่อหยุด นะคะ เราจะได้ชิ้นงานก็จะไม่เคลื่อน อันนี้อาจจะอ ลองถามจาก ผู้จำหน่ายนะคะ จากที่เราไปซื้อมาว่าเราจะเซตที่ปุ่มไหนในรุ่นของเรานะคะ คู่ที่สองค่ะ เราก็ทำไงคะ ถูกกับถูกชนกันค่ะ แล้วก็ขอบผ้ากับขอบผ้า เสมอกันนะคะ เย็บโดยขอบตีนผีอยู่ขอบผ้า เลี้ยงให้ได้หนึ่งสี่ตลอดแนวค่ะ หลักของเราก็จะเป็นแบบนี้สี่ข้อ ถ้าเย็บแล้วไม่ได้นะคะ ให้เราลองเลาะหรือลองไล่ย้อนกลับดูว่า เรายังไม่ได้ทำข้อไหน อันนั้นล่ะค่ะ ก็คือจะเจออยู่สามข้อนี้ล่ะค่ะ ที่มีผลทำให้ เวลาที่เราตัดผ้าแล้วไม่เย็บออกมาไม่ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ เอ่ออยากฝึกเยอะๆค่ะ เอาผ้าค่ะ เอาผ้าตัดแล้วก็เย็บเป็นคู่แบบนี้ ค่อยๆฝึกเส้นตรงไปนะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญขึ้น ก็ก่อนจะเอาผ้ามาใช้ค่ะ ตามคลิปที่เคยแนะนำเรื่องของการเลือกใช้ผ้านะคะ ก็ทำให้ผ้าเขาพร้อมใช้งานที่สุด หมายความว่าอยู่ในสภาพที่หดสุดแล้วนะคะ สีไม่ตก แล้วก็เป็นผ้าที่ทอแน่นก็จะเหมาะ ถ้าถ้าเกิดว่าผ้าที่ทอไม่แน่นเนี่ย เราอาจจะต้องไปซัก เพราะว่ามันจะมีอัตราส่วนของการหดเนี่ยค่อนข้างเยอะ เวลาที่เราตัด ตามขนาดที่คำนวณไว้แล้วอะค่ะ ก็คืออันนี้ขนาดสำเร็จ ถ้าสองนิ้วใช่ไหมคะ เราต้องบวกครึ่งค่ะ บวกครึ่งนิ้ว นะคะ เราได้ทั้งหมดสามคู่ค่ะเดี๋ยวเราไปรีดกัน ตอนรีดนะคะเราก็ เอาผ้าเรียงก่อนค่ะเพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะล้มตะเข็บไปด้านไหนนะคะเราอยากทำจะเจอคำศัพท์อีกคำค่ะตะเข็บล็อกเราอยากได้ตะเข็บล็อกค่ะเพื่อที่จะ วิธีนี้ค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยเย็บผ้าแล้วตะเข็บที่เวลามาเจอกันลงตัวสวยงามนะคะเราก็เรียงกลับไปเหมือนตะกี้ก่อนค่ะ ถ้าเรามีสี่คู่ห้าคู่เราก็เรียงก่อนนะคะ อ่าเราก็เรียงตามเมื่อกี้เลยค่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะตะกี้จูเลือกหกสี่นี้มาทำงานค่ะพอเราเรียงเสร็จแล้วเราจะรีดล้มตะเข็บไปฝั่งเดียวกันค่ะเราจะทำงานเป็นคู่หลักนะคะคู่คู่คู่ ล้มไปฝั่งเดียวกันค่ะนะคะอ่าคันนี้เราทำแบบนี้ค่ะเราไปที่เตารีดกันค่ะ เรารีดมาฝั่งนี้นะคะ เราเรียงไว้แล้วว่าเราจะรีดเป็นคู่ๆแบบนี้ เรารีดทีละคู่ค่ะ ฝั่งไปทางสีเขียวนะคะเราจะรีดไปทางฝั่งสีเขียวค่ะอ่า ก่อนอื่นให้เรารีดให้เรียบให้เรียบตรงนี้ก่อนค่ะ นะคะเรารีด คู่ของเขาให้เรียบก่อน ยังไม่ต้องล้มนะคะ รีดเสร็จแล้วนะคะเราจะล้มไปทางด้านนี้นะคะเวลาที่เรารีดค่ะเวลาที่เรารีดล้มเราไม่รีดยืดจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างนะคะมันจะทำให้ผ้ายืดค่ะเราจะทำการรีดคือไปข้างๆค่ะเอาเตารีดเนี่ยหันไปซ้ายตะตะเข็บไปข้างๆนะคะสไลด์ไปข้างๆแบบนี้ แล้วก็เราใช้ตัวขอบของเตารีดขอบเหล็กตรงนี้ค่ะกระแทกนะคะใช้คำว่ากระแทกแต่จริงแค่เบาๆค่ะแต่พูดคำว่ากระแทกให้เห็นภาพนะคะ มาแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยค่ะเขาก็จะเรียบสวยแบบนี้แล้วตะเข็บล้มสุด หนึ่งตัดผ้าเป๊ะสองเย็บเป๊ะสามรีดล้มตะเข็บสุดหลักจะมีแค่นี้นะคะต่อผ้าเพื่อให้ออกมาแล้วสูตรการตัดผ้าเย็บออกมาได้ขนาดสำเร็จตามที่เราต้องการค่ะอืม แบบนี้นะคะ อ่ะเรามาหันมาลองมาดูข้างนี้ ปึ๊บไปแบบนี้ค่ะไปข้างๆเห็นไหมคะไปข้างๆ จะเห็นว่าตะเข็บสุด ตะเข็บเนี่ยค่ะวิ่งไปสุดเลยนะคะเราก็ทำแบบนี้ค่ะทั้งแถบ เราลองดูอีกอีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็ดันค่ะดันไปด้านนี้ เห็นไหมคะเราจะดันไปข้างๆข้างๆนะคะไม่ไถขึ้นแบบนี้เพราะไถขึ้นมันมีโอกาสที่ผ้าจะยืดไปแบบนี้นะคะเราไถไปข้างๆค่ะ ตะเข็บจะล้มสวย ถ้าไม่สุดเป็นยังไงคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เหลือตะเข็บ นะคะจะเหลือตะเข็บพอเหลือตะเข็บเป็นยังไงคะที่เราเคยวัดขนาดสำเร็จกลายเป็นมันหายไปอยู่ในนี้ค่ะขนาดก็จะไม่ได้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องรีดเขาให้สุดที่สุดแต่ไม่ยืดนะคะไม่ยืดแล้วตะเข็บข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ล้มมาทางฝั่งสีเขียวเข้มด้านนี้ สามคู่นี้นะคะก็เรียงสีตามนี้ค่ะเรียงกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะคะหลักเราเย็บเป็นคู่อันนี้เราถือเป็นผ้าที่มันต่อละเราก็เอาคู่กับคู่มาเจอกันนะคะถูกกับถูกข้อที่หนึ่งผ้าถูกกับผ้าถูกชนกันขอบผ้าค่ะขอบผ้าเสมอกับขอบผ้าคราวนี้เราจะเห็นแล้วค่ะว่าเรียกว่าตะเข็บล็อกเห็นไหมคะ ถ้าเราดูค่ะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะเสมอเท่าแล้วถ้าสัมผัสนะคะให้หลับตาแล้วก็สัมผัสค่ะมันจะเรียบตรงนี้หมายความว่าตะเข็บอันนี้คือความเป็นตะเข็บที่มันหนาขึ้นมาใช่ไหมคะเวลาที่เขาชนกันค่ะเขาจะชนกันเรียบนะคะไม่ถ่างออกไม่เกยกันนะคะก็คือเขาจะเอ่อ ถ้าเป็นตะเข็บก็คือจะเป็นระนาบอยู่บนระนาบผ้าพื้นเดียวกัน ไม่ถ่างออกไม่เกยกันนะคะเขาก็จะชนกันพอดีค่ะแล้วก็ถ้าเรา ตัดผ้า เป๊ะ เย็บหนึ่งสี่เป๊ะ รีดล้มตะเข็บสุด พอเราทำแบบนี้แล้วอะค่ะจะได้ขอบผ้ากับขอบผ้าที่เสมอกันโดยที่ถ้าเราสัมผัสตะเข็บเนี่ยเขาจะชนกันเราเรียกว่าตะเข็บล็อกนะคะให้เราใช้ความสัมผัสเพราะจริงๆเวลาต่อผ้าเราไม่เห็นค่ะเราไม่เห็นเขา เราไม่เห็นตะเข็บเขานะคะมันหันเข้าหากันอยู่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะเขาชนกันพอดีอ่ะเราก็ยังไงคะหนึ่ง ผ้าถูกกับผ้าถูกชนกันสองขอบผ้าเสมอกันมีเพิ่มเติมแล้วค่ะตรงนี้สัมผัสจะตลอดแนวเลยสามขอบตีนผีอยู่ขอบผ้าค่ะเราเย็บตั้งแต่ข้างนอกเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยงให้เสมอกันโดยที่เราสัมผัสตรงนี้ด้วยค่ะสัมผัสให้มัน ตะเข็บเขาล็อกชนกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ เป็นคู่ค่ะ เป็นคู่ชนเข้าหากัน เราจะเย็บชิ้นที่หนึ่งสองคู่เป็นคู่กันแล้วก็รีดเป็นคู่คู่นะคะจากนั้นเราจะเอาแต่ละคู่มาต่อกันโดยที่ไม่รีดเลยค่ะเดี๋ยวเรารีดครั้งสุดท้ายเมื่อครบแผงอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ให้เราเย็บยาวเลยค่ะ เนี่ยค่ะสัมผัสตรงนี้ดันนะคะสัมผัสตะเข็บล็อกตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าขอบผ้าพอตรงนี้ล็อกปุ๊บไม่เกยกันจะเห็นว่าตรงนี้สัมผัสขอบผ้าจะเท่ากันเลยนะคะ เราก็เย็บยาวจนสุดเลยนะคะเรียงให้ได้หนึ่งสี่ตลอดแนวค่ะคราวนี้เราเอาชิ้นงานตัวนี้ค่ะกลับไปที่วางที่ผังอีกค่ะวางที่แบบของเราที่โต๊ะเรียงไว้นะคะกลับมาเนี่ยค่ะ เรายังเรียงอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือ สีเขียวเขียวแล้วก็เขียวตองอ่อนแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะยังเป็นตามแบบอยู่ เพราะถ้าเราไม่เอากลับมาเรียงนะคะเราผ้าถูกเราอาจจะสลับกลับแบบนี้ก็ได้นะคะฉะนั้นคือให้เรามาที่โต๊ะโต๊ะงานเรานะคะแล้วก็วางก่อนเราก็จะเอาขอบผ้ากับขอบผ้าค่ะชนกันขอบผ้าถูกกับผ้าถูกชนกันแล้วก็เย็บค่ะ อือหือนะคะก็เป็นการเรียงสีผ้าแล้วเวลาขึ้นจากเย็บก็เป็นไปตามที่เรียงแล้ววางแบบเอาไว้นะคะแล้วก็เอาชิ้นนี้เย็บขึ้นอีกเรายังไม่รีดนะคะเราเรารีดเฉพาะคู่ที่เป็นคู่คู่ครั้งแรกจากนั้นเราจะต่อเป็นแผงเลยค่ะถ้าเกิดว่าเรามีสิบคู่ก็ต่อทั้งแผงก่อนถ้ามีห้าคู่ก็ต่อคู่ทั้งห้าให้เป็นครบแผงก่อนนะคะอันนี้ของจูนมีสามคู่เราเอาสามคู่เย็บติดกันก่อนเหมือนเดิมค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นตะเข็บล็อกนะคะถ้าเราเปิดดูนะคะเปิดดูตรงนี้ จะเห็นตรงนี้ค่ะเขาเป็นตะเข็บเขาล็อกหากันเลยค่ะ นะคะ เขาล็อกหากันแล้วเวลาที่สัมผัสค่ะเรียบแนบสนิทไม่ห่างไม่เกยกันนะคะแล้วก็พอเราสัมผัสแบบนี้แล้ว เราจะเห็นขอบผ้ากับขอบผ้าเสมอกันที่เป็นแบบนี้ได้เนี่ย เพราะว่า จูนตัดผ้าเท่าเป๊ะกับสูตรก็คือขนาดสำเร็จบวกครึ่ง นะคะ แล้วก็เย็บหนึ่งสี่เป๊ะ ตลอดแนวตอนที่ต่อเป็นคู่คู่นี้ไว้นะคะ พอเราทำขั้นถัดไปเอาคู่แต่ละคู่มาต่อกัน มันก็จะได้ขนาดสำเร็จขนาดของผ้าตะเข็บที่เท่ากันเห็นไหมคะ ตรงนี้เรียงหนึ่งสี่ยาวขนานตรงเลยค่ะ ก็ค่อยๆนะคะ เย็บเส้นตรงค่อยๆฝึกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราคล่องตรงนี้แล้ว พอเราเย็บผ้าในขั้นถัดๆไปที่มันจะเจอมุมนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเทคนิค บี ศูนย์ สอง คือ โฟร์ ไนน์ คือจะเป็นสี่มุมเจอกันเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย ฝึกฝนมาชำนาญแล้วนะคะ มีความชำนาญก็จะง่ายขึ้น แล้วก็จะทำให้เราสนุกกับงานต่อผ้า มันก็จะมีเทคนิคขั้นถัดๆไป ที่มีความ ชั้นกลาง ชั้น สูงขั้นถัดไปนะคะ ก็ให้เราค่อยๆฝึกแนะนำให้ฝึกตั้งแต่เส้นตรง เป็นขั้นที่หนึ่ง สอง สาม เทคนิคที่มันเรียงลำดับความยากง่ายไว้แล้วนะคะ พอละพอเราเย็บสามคู่ติดกันแล้วนะคะ เราก็จะได้เอ่อเป็นแผงแบบนี้เลยค่ะ ยาวนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราได้แผงยาวแบบนี้แล้วนะ สวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ค่ะ ไปรีดล้มตะเข็บนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอยากจะใช้ชิ้นนี้ค่ะ ไปทำตัดเป็นท่อน หรือเอ่อตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อันนี้ขนาดสำเร็จของเขาช่องละสองนิ้วใช่ไหมคะหกช่องก็คือสิบสอง ถ้าเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะกลายเป็นสิบสองนิ้วบล็อก เราเรียกบล็อกว่าสิบสองนิ้วบล็อกนะคะ เอามาต่อสลับไขว้ไปมา ก็เป็นพื้นฐานของการดีไซน์ออกแบบในขั้นแรกแล้วนะคะ แต่อย่างก่อนอื่นเราเอาไปรีดล้มตะเข็บก่อนว่าเราจะมีวิธีการรีดล้มอย่างไรนะคะ เรา รีดล้มตะเข็บ ตะกี้เรารีดมาข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ตอนที่เป็นคู่คู่ เราเอาแต่ละคู่ค่ะ แต่ละคู่มาต่อกัน ก็จะมีตะเข็บคู่ใหม่คู่ใหม่นะคะ ให้เรารีดฝั่งตรงข้ามค่ะ เราก็รีดไปข้างนี้ค่ะ แล้วก็หลักการรีดเหมือนกัน เรารีดไปข้างๆตะเข็บนะคะ เราไม่ไม่ยืดเขาขึ้นบนหรือลงล่าง รีดไปข้างๆ ใช้มือค่ะ แอบดึงนิดนึง อย่าดึงเยอะนะคะ ดึงนิดนึง นิดนึงค่ะ แล้วก็ยกยกค่ะ ยกนิดนึง แล้วก็ไปข้างๆ ดันค่ะ เรายังใช้เหล็กตรงนี้นะคะ อย่าไปจับนะคะ มันร้อน ใช้ขอบเหล็กของตีนของของของเตารีดค่ะ ดันไปข้างๆแบบนี้ ค่ะ เรารีดด้านหลังก่อนนะคะ สังเกตว่าจูนมักจะรีดตะเข็บด้านหลังเพื่อให้เขารู้ทิศค่ะ คือให้ผ้าเขารู้ว่าให้ผ้าให้ตะเข็บเขารู้ว่าเขาจะไปทิศไหน อันนี้เคยรีดไว้อยู่ยังไงก็ไว้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ แนวลงค่ะ เวลารีดล้มตะเข็บเราไปข้างๆ เวลาถ้าเราอยากให้เขาเนี้ยบมากขึ้นเราก็กดจากบนลงล่างเห็นไหมคะ จูนจะไม่มีการยืดผ้าเลยนะคะ ความร้อนมันทำให้เส้นเส้นได้เส้นใยผ้าที่ถักทอมันเปลี่ยนทิศได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราอยากให้เขาทิศไปทิศไหนล่ะ เราก็ เราก็ลากเขาไปทิศนั้นนะคะกำหนดเขาไปทิศนั้นนะคะ อันนี้ เอียงเอียงนิดนึงเห็นไหมคะ มีองศาเอียงนิดนึงเราเราแค่กำหนดทิศทางของตะเข็บก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปรีดด้านหน้าอีกทีนึงค่ะ ฝึกเย็บยาวๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีผ้าสั้นๆ ผ้าหนึ่งสี่นะคะ ถ้าไม่ไม่เต็มหน้ากว้างก็ได้ แต่ว่าการฝึกเย็บเส้นยาวก็จะดีค่ะอ่า เส้นยาวยากกว่าเส้นสั้นค่ะ <laughs> ค่ะ โอเค เราก็หันกลับมาด้านนี้นะคะ คู่นี้ค่ะ คู่นี้ที่เราเคยเย็บเห็นไหมคะ ถ้าเรากลับมามองคู่นี้เขาก็จะเข้าหากันค่ะ เพราะมันอยู่ตรงข้ามกันไงคะ ตะเข็บมันตรงข้ามกันทั้งหมดเลยอ่ะพอเรามาตรงนี้นะคะ เรารีดอีกทีค่ะ ดึงค่ะ ดึงข้างๆนิดๆ แล้วก็ เอาเอาตัวรีดไปข้างๆ ข้างๆนะคะ เพื่อให้เขาเรียบขึ้นแล้วก็สุดเห็นไหมคะ เราทำแบบนี้ทั้งแนวค่ะ แล้วก็กด เวลากดเนี่ยค่ะ อันนี้จูนทำท่าทางเว่อร์ๆไว้นะคะ ว่าเรากดบนลงล่างแต่จริงเรายกนิดๆค่ะ อืม ค่ะ อ่า เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เรียบเนียนสวยนะคะ ถ้าดูข้างหลังเห็นไหมคะ เวลาเป็นคู่เขาก็ไปด้านนี้คู่นี้ พอตรงข้ามค่ะ พอ ไปทางซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายสลับกันแบบนี้นะคะ เราก็ จัดการรีดทั้งทั้งผืนค่ะ ดึงไปข้างๆ ดึงนิดๆเห็นไหมคะ ข้างมือข้างซ้ายจูนแอบดึงนิดๆค่ะ อันนี้เราย้ำให้เขาเพราะว่าทิศเนี่ยเขารู้ทิศของเขาละ นะคะ อันนี้เรารีดเน้นให้เขาเรียบอีกรอบหนึ่ง ที่ด้านหน้านะคะ ได้แผงเนี้ยสวยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจูนจะพาในคลิปถัดๆไปนะคะทำเอาแผงเนี้ยค่ะ เราไปทำชิ้นงานอะไรได้หลายอย่างจะมีโปรเจกต์เป็นตัวอย่างมาให้ ทำนะคะ จะโพสต์คลิปขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ สวยเลยนะคะ เราก็ได้แผงนี้สวยงามเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจูนจะนำพานะคะ พาเพื่อนๆในคลิปถัดๆไปเอาเอ่อแผงเนี้ยค่ะ ที่เราต่อผ้าเนี่ย เราจะลองไปออกแบบดู หมุนไปหมุนมาตัดหั่นนะคะ ดูว่าเราจะเอาเอ่อผ้าที่เป็นแผงที่เราใช้จากการฝึกเทคนิคการต่อผ้าเส้นตรงให้ได้ฉากอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเอาไปทำอะไรกันบ้าง หรือว่า จะพาไปทำของใช้ที่ในบ้านนะคะ